ช่วงที่แล้วมีละครพึ่งบวงสรวงให้ดูแต่นี่เป็นฉากปิดกล้องกันแล้วค่ะกับสาบพระเพลงผลงานสุดรักสุดหวงของอาตู่นพพลแห่งค่ายเป่าจินจงที่มีสี่พระนางดารานำขึ้นไปปิดบัญชีชำระกรรมกันบนดาดฟ้า
ความเห็นแก่ตัวความรักที่แท้จริงคือคุณต้องยอมเสียสละความสุขและความสุขให้
และไคลแม็กซ์ของเรื่องก็เกิดขึ้นเมื่อสองตัวร้ายอันวิทยาจอยริลณีจับน้องมิวกับโลมไปมัดไว้กลางแดดเปรี้ยงซึ่งถึงแม้ว่าพระเอกโลมจะดูหงอยแดดอยู่บ้างแต่จริงๆทุกคนต่างก็ยินดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษเนื่องจากหลังจากสิบเดือนที่ต้องใส่ชุดเกราะฟันดาบโหนสลิงวันนี้ล่ะค่ะจะได้ปิดกล้องกันสักที
วันทำผมค่ะไม่เกี่ยว
ว่าจะเดินมาตั้งแต่เมื่อวานก็จะขึ้นมาจากกัน
หน้านวลนี้ต้องเมคอัพค่ะไม่เกี่ยวกับเป้า
อากาศดีมากวันนี้
โยนกันใหญ่เลย
เหมาะกับการ
นอนรักกัน
ลมเย็นดีเหลือเกิน
ดูเหมือนกับว่า
สบายไหม
อะไรฮะ
สบายเลยไหม
เหมือนจะสบายถ้าได้นอนนะได้นอนแบบดีมากเลย
ปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้วดีใจมากครับ เอาล่ะวันนี้สุดท้ายไง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับวันสุดท้ายแล้ว
ยังไม่ปิด
ครับแต่ยังไม่ปิด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหมือนเดิมมันทองคำหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นราคาขึ้นราคา
เก้าสิบสองจุดเท่าไหร่นะ
พร้อมครับพร้อมนะครับ
ขนาดผู้กำกับอาตูยังชิวๆอย่างที่เห็น
มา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 เท่านี้ นี้ก่อนนี้ตามไป
แล้วมันก็ปัง ถึงคุณจะถูกพี่ชายคุณข่มเหง
เราสัญญากันว่าจะทำทุกอย่าง เพื่อกลับมาอยู่ด้วยกัน
ผู้กำกับเลือกวิธีสุดโหดให้อันกำจัดพระเอกลมด้วยการฉีดยาพิษงานนี้ทำเอาหลายคนกล้ากลัวกลัวเข็มฉีดยาอย่างเห็นได้ชัดหรือ
จังหวะไหน และและจังหวะที่เขาพูดจังหวะที่จอยพูดนะครับ เล่นจังหวะ
ตายแล้ว
ดูหน้าพี่ลม
อย่าเอาเข็มออกมานะ
ไม่ก็กลัวอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาออก
ไม่ไงเอามาทั้งปลอกไงเอามาทั้งปลอก ประเดี๋ยวอีกซีนเนี่ยจะได้ใช้ปาก ดึงหวีแล้วก็ทิ่มคอเขา
โอ้ ค่ะก็เป็นซีนที่เราสองคนวางแผนที่จะแบบหลอกเขามาฆ่าให้แบบผลักลงกระโดดตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการจัดฉากในการฆ่าค่ะ
เป็นตัวน้อง
โอ้โหเดี๋ยวผมจะต้องโดนเขา
ปักเข็ม
เขาปักเข็มเอาเข็มเนี่ย
ฝังเข็ม
ปักฝังเข็มเราเพราะเราเป็นคอไม่ค่อยไม่ใช่ ก็จะเอายากล่อมประสาทมาปักเราแล้วก็เอ่อเป็นเป็นกลอุบายว่าให้เรากระโดดฆ่าตัวตายโดยที่เขาไม่ต้องลงมือเป็นเป็นกลายเป็นเราฆ่าตัวตายเองเป็นแผนของเขาสองคนครับ
ครับ
จิตมากดูจากสีปากก็น่าจะรู้ว่าจิตขนาดไหน
เบนก็สีนี้แหละ
อะไรนะ
เบนก็สีนี้แหละ
เห็นหน้าอันวิทยาฉากนี้แล้วบอกตามตรงว่าจิตมาก ถ้าคิดจะเอาดีกับบทแบบนี้ท่าทางจะรุ่งไม่ใช่น้อยค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นวันสุดท้ายครับที่เราจะปิดกล้องนะครับ ก็
เย้
ยังไม่ได้พูดเลย
ดีใจที่สุดเลย
ครับก็ก็เพราะว่าเราเราได้ฝ่าฟันกันมาเยอะแล้วครับ แล้วก็ทำงานกันทั้งหนักหน่วง แล้วก็เดินทางกันเยอะมากครับก็เลย
ประมาณกี่เดือนคะพี่อัน
เอ่อรู้สึกจะเริ่มประมาณสิงหากันยาที่เริ่มถ่ายครับ ตอนนี้ก็ประมาณกรกฎาแล้วครับ
จะครบปีแล้ว
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นก็ทุกคนก็คงอันหนึ่งก็คงดีใจ แต่ว่าก็อาจจะแกมเสียใจ เพราะว่าเราอยู่กันนานจนเรารู้จักกันครับผม
ก็ก็จริงๆเรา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 ก็ดีใจนะคะที่ที่ที่จะปิดกล้องเพราะว่าจริงๆอยากเห็นผลงานค่ะเออเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นนักแสดงนะคะ คือเรา
มีคนถามหลายคนมากเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะได้ดูอะไรอย่างงี้
ใช่
ก็เลยแบบว่าเราก็เลยรู้สึกว่าปิดแล้วเราก็ดีเนาะคนอื่นจะได้ดูแบบว่าจะได้เห็นผลงานของเราว่าแบบเราพยายามกันขนาดไหน location สวยขนาดไหน
แน่นอนว่ามันมีทั้งคิวบู๊มีทั้งสลิงทั้งการฟันที่แบบว่ามีวิทยายุทธมากมายเหลือเกินนะฮะก็เราได้ประสบการณ์จากตรงนี้ดีกว่า ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ถือว่าได้ได้ได้ทำงานแบบโหเรียกว่าเต็มเต็มกลยุทธ์เลยนะฮะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะฮะแล้วทั้งกลางวันกลางคืนทั้งแบบโอ้โห
เช้า
จนจะถึงเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ทำกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม
เสร็จหน้าก็ต้องฆ่าโค เอ้ย ไม่ใช่ ต้องมาฉลองกันหน่อย งานนี้ซอนุชควักกระเป๋าจ่ายไม่อั้น น้ำกับน้ำแข็งเพียบอ่ะล้อเล่น ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะแต่ละคนต่างก็ enjoy กับการเมาส์มอยและถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกอยู่แล้ว
ใหม่นะปิดกล้องแล้วเป็นไงบ้างเรื่องนี้
เป็นไงบ้างครับ
ครับก็พร้อมแล้วกับการปิดกล้องครับ ก็รู้สึกเอ่อเราเราเหมือนเราทำงานกันมาหลายเดือนมาก แล้วก็เหนื่อยกันเหนื่อยกันพอสมควร แต่ทีมงานเหนื่อยกว่าพวกเราเยอะครับ ก็ดีใจที่วันนี้เราได้มาเอ่อเหมือนมาเลี้ยงฉลองกับทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ
น้องมิวเป็นไงบ้างเรื่องแรกที่ออกมาจากคลีป ก็สนุกดีค่ะเรื่องนี้แบบรักมากเลยรักพี่ๆทุกคนเลยแล้วก็รักทีมงานทุกคนด้วยแบบว่าสนุกมากค่ะเรื่องนี้
ครับผมก็สนุกจริงครับ เพราะว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่คือละครจะดูซีเรียสครับ แต่ว่าเบื้องหลังเนาะเวลาเราทำงานเฮฮากันมากสนุกกันมากแล้วก็มีความสุขกันมากในการทำงานร่วมกันครับ
โล่งอกไปเยอะครับ แต่ยังไม่โล่งใจ เพราะว่าเรายังต้องมีระบบการตัดต่อแล้วก็ทำ คอมพิวเตอร์กราฟิกมี post production อะไรอีกเยอะทีเดียวนะครับ แต่ก็นับว่าครึ่งหนึ่งของความหนักใจก็ได้จบลงไปแล้ว เพราะว่าเราได้ถ่ายทำผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ที่ มีความสบายใจที่สุดคือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย เพราะว่าละครเราเป็นละครบู๊ด้วยนะครับ มีการต่อสู้ด้วยดาบด้วยอาวุธแปลกๆนะฮะก็เป็นห่วงอยู่มากเลยครับว่า เดี๋ยวนักแสดงจะเป็นอันตราย แต่ว่าเราก็ผ่านพ้นตรงนี้ไปด้วยดีครับ ละครเรื่องนี้เราจะเสนอเรื่องที่ราวที่เกี่ยวกับคำว่ากรรมนะครับ กรรมเป็นตัวกำหนดชีวิตของคนเรา กรรมเป็นตัวที่ดึงทุกคนเข้ามาเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพันปีที่แล้ว ความอาฆาต ความริษยา ความดุร้ายทั้งหลายเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นเมื่อพันปีก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะ ทุกคนที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกันเนี่ยก็มาตรงนี้เราก็อยากจะนำเสนอใน ความรู้สึกที่ว่ากรรมเป็นสิ่งที่จะต้อง เอ่อจะมาลบกรรมกันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องชดใช้กรรมกันไปนะครับ ตรงนี้ละครน่าจะมีสีสันหลายๆรูปแบบนะครับ มีทั้ง ความรู้สึกความสวยงามใน เสื้อผ้าใน ฝ่ายศิลปกรรมที่ได้ตกแต่งฉากให้ได้อารมณ์ของพันปีที่แล้วกับในยุคปัจจุบันที่พระเอกเป็นตำรวจเราต้องสืบสวนคดีฆาตกรรมครับ แต่ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ คือนักแสดงทุกคนกับทีมงานทุกคน ทุกคนตั้งใจกันมากแล้วทุกคนสู้เต็มที่จริงๆครับ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน เพราะที่ที่เราไปถ่ายแต่ละแห่งเนี่ยค่อนข้างจะโหดอยู่นะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีภาพหลุดจากกองละครสาบพระเพ็งมาให้ชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ